ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าเขาไม่จำเป็นต้องผูกมัดกับนโยบายจีนเดียวของปักกิ่งถึงแม้ว่า แปด ประธานาธิบดีสหรัฐที่ผ่านมา สี่สิบสี่ ปีจะยึดนโยบายนี้ก็ตาม ทรัมป์บอกว่าอย่างนี้ต้องต่อรองกัน อย่างนี้ต้องมีดีลกัน แปลว่าจีนจะต้องเสนอผลประโยชน์ให้กับสหรัฐเพื่อให้ทรัมป์เดินหน้านโยบายนี้ต่อไป มิฉะนั้นไม่จำเป็น ตอบสวนมาทันควันทีเดียวครับ ผ่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศ บอกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง ใช้คำนี้เลยครับ ใช้คำว่า seriously concerned ใช้ภาษาจีนด้วยครับ บอกว่าเหยียนจ้งกวนเชี่ยคำนี้จะใช้เมื่อมีความรู้สึกว่าฝ่ายตรงกันข้ามกำลังเร่นแรงกำลังข้ามเส้นแดง บางคนบอกครับว่าจีนออกมานี่ถือว่าถอดถุงมือแล้วครับ เวลาถอดถุงมือนี่แปลว่าชกกันด้วยหมัดดุนๆแล้วนะครับ นี่แปลว่าจีนนี่ตอบโต้ค่อนข้างจะรวดเร็วทันควัน ถามว่าทางการของจีนนี่แค่โฆษกพอไหมไม่พอครับ ส่งให้สำนักข่าวซินหัว News Agency ออกมา และก็ยืนยันด้วยครับ บอกว่าไม่มีประเทศไหนหรอกที่จะยอมต่อรองเรื่องผลประโยชน์ขั้นพื้นฐานของประเทศ นี่ครับเป็นสำนวนที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ ซินหัวบอกอย่างนี้เลย บอกว่า no country is willing to bargain over core interests national interests เน้นเลยครับ ไม่มีประเทศไหนหรอกพร้อมจะเจรจาเรื่องของผลประโยชน์พื้นฐานของประเทศ และประเทศจีนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น จีนมองว่าประโยคนี้สำคัญครับ จีนมองว่า one China principle เป็น bottom line แปลว่าเป็นเส้นต่ำสุดแล้ว ต่อรองมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว และบอกว่าไม่มี room for compromise ไม่มีช่องว่าง ไม่มีที่สำหรับการประนีประนอม นี่คือประโยคชัดๆ เด็ดๆ ครับว่าจีนเขามองเรื่องนี้อย่างไร และถ้าหากถามว่าไต้หวันคาร์ดหรือว่าไพ่ไต้หวันที่ทรัมป์ใช้เล่นเนี่ยจะมีทางสำเร็จได้หรือไม่ จีนจะยอมอ่อนข้อเพราะจีนต้องเข้าใจว่าทรัมป์เป็นนักธุรกิจ ทรัมป์ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการทูต ฉะนั้นทรัมป์ต้องถือผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นหลัก แต่ว่าจีนบอกว่านี่ไม่ใช่ประเด็นเรื่องการต่อรองเรื่องผลประโยชน์ นี่เป็นเรื่องอธิปไตยไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน นั่นคือที่มาของ One China Policy จีนในโลกนี้มีจีนเดียว และประธานาธิบดีของคุณ แปด คนที่ผ่านมา สี่สิบสี่ ปีนั้น ก็ยอมยึดหลักการนี้ จะมาปนกันไม่ได้ระหว่างประเด็นเรื่องไต้หวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่จีนถือว่าเป็นอธิปไตย กับเรื่องการค้ากับเรื่องทะเลจีนใต้ ถึงแม้ทรัมป์พยายามจะดึงมาให้เป็นเรื่องเดียวกันแต่จีนบอกต้องแยกกัน ฉะนั้นจึงมองได้ครับว่า ทางตอบโต้ ที่จีนสามารถจะทำได้ มีอะไรบ้างเพื่อที่จะ โต้ให้ทรัมป์รู้สึกว่าอาวุธของจีนนั้นก็ไม่ได้เบาไปกว่าที่สหรัฐมี ข้อหนึ่งเลยครับถ้าจีนจะตอบโต้เนี่ยไพ่ใบสำคัญที่จะเล่นก็คือลดการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกา นั่นเป็นข้อแรกที่จีน สามารถจะทำได้สองจีนบอกครับว่าถ้าสหรัฐเล่นอย่างนี้จีนก็จะซื้อโบอิ้งของสหรัฐน้อยลงหันไปซื้อ Airbus ของยุโรปแทน หรือว่าไปซื้อจากที่อื่นไม่จำเป็นจะต้อง ให้เงินกับสหรัฐในการซื้อเครื่องบินจำนวนหลายร้อยลำที่สั่งไป ยกเลิกได้ลดจำนวนลงได้ ขณะเดียวกันก็จะลดการสั่งเข้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์หรือที่สำคัญคือการลงทุนตรงที่เรียกว่า Foreign Direct Investment ที่จีนไปลงทุนในอเมริกาซึ่งช่วงหลังนี้เพิ่มพูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดจีนบอกว่าถ้ามีเรื่องกันจีนจะลดการลงทุนจีนจะลดการซื้อ อุปกรณ์ซื้อสินค้าที่ สร้างรายได้และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสร้างงานให้กับคนอเมริกันด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือจีนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเพราะว่าจีน มีพันธบัตรสหรัฐที่เรียกว่า Treasury Bills ของรัฐบาลสหรัฐอยู่ในมือถ้าจีนไม่พอใจเมื่อไหร่จีนเทขายหรือจีนลดการถือครองลงสหรัฐก็จะมีปัญหาพอสมควรทีเดียวครับฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ย จีนมองว่ายังไงยังไงถ้าสหรัฐจะเปิดศึก ทางด้านการค้าทางด้านการทูตจีนก็ไม่กลัว และต้องดูครับว่าภาษาที่ บทนำ Global Times ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ ที่เป็นกระบอกเสียงภาษาดุเดือดรุนแรงถ้ามีเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลจะดันให้ Global Times ออกมาสู้ก่อนคล้ายๆกับเป็น นักมวยแถวหน้าออกมาชิมลางออกมาโยนหินถามทางและออกมาชกหมัดเด็ดก่อนก่อนที่รัฐบาลหรือทางการจะตอบโต้ ประโยคที่ Global Times เขียนวันนี้นอกจากจะบอกว่าทรัมป์ ไม่มีความรู้ทรัมป์ไร้เดียงสาทรัมป์อาจจะมีคนรอบด้านที่ไม่เข้าใจเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ และทรัมป์ทำอย่างนี้เป็นอันตราย แต่สรุปประโยค ที่อยากจะให้เข้าใจว่าจีนกำลังคิดอะไรอยู่ Global Times เขียนในตอนหนึ่งของบทนำครับบอกว่า ถ้าทรัมป์ยกเลิกนโยบายจีนเดียว และสนับสนุนให้ไต้หวันแยกเป็นอิสระ และขายอาวุธให้กับไต้หวัน จีนก็จะไม่มีเหตุใดที่จะเป็นหุ้นส่วนกับสหรัฐในเรื่องระหว่างประเทศ หรือในการร่วมมือกับสหรัฐในการที่จะระงับยับยั้งกำลังที่เป็นฝ่ายศัตรูของสหรัฐแปลว่าจีนก็จะเลิกเป็นพันธมิตรกับสหรัฐในการสู้กับ ไอ เอส ก็ดี สู้กับการก่อการร้ายสากลก็ดี ทั้งหลายทั้งปวงจีนก็จะถอยออกมา ที่สำคัญกว่านั้น ประโยคที่ผมคิดว่าสะท้อนถึงอาวุธลับของจีนก็ว่าได้บอกว่า ปักกิ่งอาจจะ offer support even military assistance to ยู เอส foes ประโยคนี้มีความหมายลึกซึ้งดุเดือดรุนแรงครับ บอกว่าถ้าทรัมป์ทำอย่างที่พูด คือสนับสนุนไต้หวันให้เป็นอิสระ ขายอาวุธให้ไต้หวันแล้วก็นอกจากจีนจะไม่เป็นเพื่อนไม่เป็นหุ้นส่วน ไม่อยู่ข้างเดียวกับสหรัฐในการสู้กับศัตรูของสหรัฐในเวทีสากลแล้วเนี่ยจีนก็ยังอาจจะให้การสนับสนุน แม้กระทั่งทางด้านทหารให้กับศัตรูของสหรัฐ แปลว่าอะไรครับ เพราะว่าจีนกำลังบอกว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้มา คุณเล่นไต้หวันคาร์ดเล่นไพ่ไต้หวัน ฉันก็มีไพ่ที่จะเล่นกับคุณคือไพ่ที่อยู่คนละข้างกับคุณ หากจำเป็นจีนก็อาจจะสนับสนุนฝ่ายที่ตรงกันข้ามกับคุณ หรือศัตรูคุณ ไม่ใช่เพียงแค่ช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมืองเท่านั้น แม้กระทั่งด้านการทหาร จะเป็นคำขู่หรือว่าจะเป็นคำประกาศจุดยืนของจีน ยังไงยังไงก็แปลว่าจีนไม่ยอมถ้าทรัมป์เล่นไพ่ไต้หวัน และมาใช้ต่อรองเพื่อให้จีนยอมผ่อนปรน ยอมอ่อนข้อในเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจ ถึงแม้จีนจะบอกว่าเข้าใจว่าคุณน่ะเป็นนักธุรกิจ แต่อย่าลืมนะครับ ประวัติศาสตร์จีน สี่ห้าพัน ปีเนี่ยเขาคือนักเซ็งลีตัวยง ฉะนั้นจีนเข้าใจตลอด ใครมาต่อรองเรื่องค้าขายเข้าใจ แต่อย่าต่อรองเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุดคือเรื่องอธิปไตย เพราะถ้าจีนยอมไต้หวันให้หลุดออกไป ลองคิดดูสิครับว่าทิเบตหรือซินเจียงในจีนที่พยายามมีกลุ่มที่ต้องการแยกตัวเองออก จะรู้สึกเหิมเกริมอย่างไร ยังไงยังไงจีนก็ยอมไม่ได้ ทรัมป์จะมาไม้ไหน เรื่องนี้จีนไม่ยอมเด็ดขาด ถึงขั้นที่บอกว่าฉันอาจจะส่งอาวุธให้ศัตรูคุณก็ได้นะทรัมป์ถ้าคุณเล่นอย่างนี้ ติดตามครับ เพราะว่าโลกทั้งโลกเครียด เพราะทรัมป์พูดประโยคนี้ประโยคเดียวครับ สวัสดีครับ